โอเคนะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่ผมอีกครั้งผม DevilSkyveR ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกม เอียงวะมาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปจับหมาป่าเพื่อไปลงถ้ำกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปตามล่าหมาเลยดีกว่า ส่วนพาหนะที่เราจะใช้ในวันนี้น่าจะเป็น เอ่อดีไหมนะถ้าเป็นเควสซอลน่าจะดีอยู่พอยืนยิงได้จะไม่ต้องลำบากเหมือนเทโรซอร์นะ เปตาโลเทโรซอร์ส่วนไข่มุกที่ได้มานี่ก็สิ่งที่คือได้มาไอสิ่งที่เราได้มานะ ที่ได้มาทั้งหมด เดี๋ยวพวกนี้ใส่ไปให้หมดเลย มาเดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่กันดีกว่าเอาไอ้สัตว์ เอาเอาตรงนี้ไม่มีเตียงเหรอโอ้พอดีเลย หลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ไปหาเอ่อไข่มุกมาแล้วก็ ข้าม part ไป ไปอยู่ไปไปไปหาหลังใหม่ก็ได้มาอยู่ประมาณสักกี่ที่เอ่ย เดี๋ยว อันนี้มันขึ้นปะนี่จุดที่ได้มาก็จะมีจุดตรงนี้ แล้วก็จุดตรงนี้ จุดนี้ จุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้ส่วนตรงข้างแถวๆนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงบริเวณนี้ยังหาไม่เจอส่วนตรงนี้ก็ด้วยที่ยังหาไม่เจอส่วนตรงนี้ก็คือบ้านที่ เราอยู่ส่วนตรงนี้ก็คือบ้านของป่าอเมซอนเดี๋ยวเราจะต้องไปสร้างบ้านตรงบริเวณนี้เพื่อเอาหมาป่า นะครับ ส่วนถ้ำเยติแล้วก็เอาอะไร นี่นี่นี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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  หมานี่ไงใช่ไหมใช่หมาปะเอาหา อาจจะตัวอะไร อ้าว เก่งเลย กาดตายหมดเลยอ่ะ นี่ใช่หมาวะ เอ้าตีกูทำไมวะนะ ถ้างั้นก็ เฮ้ยหมาเราจะตาย ต้องช่วยหมา นี่หมาปะวะไอ้ข้างหน้าเรานี่หมาปะเนี่ย เดี๋ยว เหี้ยอะไร จะต้องดูก่อนว่าเอาตัวไหนไปดีเจ็ดสิบสอง ร้อยสอง เจ็ดสิบสองร้อยสองสี่โอ้โหแถวนี้นี่หมาเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ให้ต้องให้นี่แทงก่อน ไป นี่ปะร้อยสิบสอง ถ้างั้นก็ เฮ้ย ไอเชี่ยมาจากไหนเนี่ย ไอตัวนี้อันตรายตัวนี้อันตรายเราต้องบินหนีก่อน มาเจอตรงนี้ดีกว่าเพื่อน เริ่มจากมึงก่อนเลยแล้วกันให้สลบไปก่อน หนึ่งตัวไปไปยัง หนึ่งตัวเฮ้ยเอ้ย สี่สิบสองเหรอไม่เอา เก็บไว้ก็ได้ เอ่งเลยทีเดียว เพื่อแปด มึงก่อนเลย เอาหนีแล้วเหรอ หนีไปไหนแล้วเพื่อน เอ่งกันเลยทีเดียว ในตัวเราไม่มีเนื้อน่องว่ะ ตรงนี้มีหมาวะ ไม่มีก็กัดแม่งเลย เราจะเอาตัวแค่เราเลือกดีกว่า ตัวที่เหลือเราไว้แถวนี้ก่อนเอาไปไหนแล้ววะ อยู่นี่ปะ นี่ไง หลับปุ๋ยเลย โหค่าอาหารไม่ลงเลยนี่ต้องใช้นี่ยายาหมอดซึ่งไม่รู้ว่าหมอดไหนเพราะใส่รวมๆกันเลยทั้งนั้นเลย นี่ ติด ไปก็ไอ้นี่ งั้นเดี๋ยวสร้างว่าตรงนี้แล้วกัน
เราเรามีนี่อยู่ มีพวกนี้อยู่ มาให้เห็นง่ายๆหน่อย ขนาดขนาดติด infinite stat แล้วเนี่ยแต่คือยังไม่รู้สึกหนาวเลย เหมือนเสียงทีโอโลโฟนี่เลยเดี๋ยวเอาพวกนี้เก็บไว้ในนี้กัน หนักเกินอีก เดี๋ยวจะมารับตัวนะเจ๊เดี๋ยวต้อง สร้างอะไรวะ โหสร้างไม่ได้มีไม้ นี่แถวนี้มีไม้วะโอ้จะต้องขึ้นงั้นไปเข้า เออ speed ไวเกินไปมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ คือมันต้องใช้ไฟเบอร์วะ ไม่ใช้แท็บไม่ใช้ไฟเบอร์ไม่ใช้อะไรอ๋อโอเคแล้วไป อ่าแล้วที่จะบอกคือตอนนี้เวลตันแล้วคือเข้าเกมมันก็เวลตันให้เลยหรือว่ามันตันตั้งนานแล้วไม่รู้ เฮ้ยเอาบ้านนี้อยู่นู่นเก็บเดี๋ยวนะถ้าเราลงมาแล้วเราจะเอาเซตเข้าลงมา กูจะขึ้นไง อ่า โอเคแล้วก็เป็นอะไรอะไรนี่ไหลลิงหรือว่าอะไรลิงลิงวะ นี่ปะ เออค่ะ ก็เป็นดอไม่ไงวะดอมันออกมาไม่ได้ โอเคแล้วนี่แล้วก็อ่ะมีที่ เดี๋ยวนะถ้ากูปิดไว้นี้แล้วกูจะออกมาไหมออกมาแล้วมาปิด โอเค แต่คือประเด็นตอนนี้คือกูจะขึ้นยังไงเรียกได้วะ โอเค ที่ได้ไหม อ้าวที่ไม่ได้เหรอว้าแย่จังอ๋อที่ได้ว่ะ นึกว่ากด C ที่ใช้คลิกขวา เดี๋ยว โอ้เราต้องใช้นี่เลย
ได้เวลาเข้าถ้ำ มันจะมีกระตุกสักพักหนึ่ง แล้วก็มันมีกระตุกสองรอบ พอเดินเข้ามามันจะมีโอ้ย อย่างว่าจู่ๆก็โผล่มา โผล่มาไวมากปกติแถวนี้ไม่ค่อยมีค้างคาวเนี่ยค้างคาวมาไงวะ ปล่อยไม่ให้หมดอ่ะ ตรงนี้มีกล่องกล่องเรามาเปิดแล้ว ถามว่ามาเปิดได้ไงก็บินเข้ามาแล้วก็เปิด God Mode <laughs> มีปะวะ มีของ เฮ้ยเอาเฮ้ยแม่งค้างคาวบินทะลุดิน ข้างบนมีเมกาลาเนียปะเนี่ย ถ้ำนี้มันแม่มักจะมีแบบพวกเมกาลาเนียอยู่ โอ้อ่านเงาอ่านเรามีแล้ว มีแค่อ่านธรรมดาเอง ข้างหน้าก็มีอ่ะ ไม่ใช่ แค่แสง มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ถือว่ามืดนี่ไม่น่าครับ ลูกนี้ไม่ครับไม่ดีสักดี แต่จะมีไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย ที่อะไรนี่ กัดหน้าหงาย แต่มันจะมีพวก artifact หรือเปล่าส่วนมันมันไม่ค่อยจะ drop เลย artifact ดูดิมันมีปะวะ ไม่ใช่แถบนี้ต้องหยุดอ๋อ drop แล้ว มีของ เออมีของอยู่ใต้น้ำด้วยด้วยว่ะแต่ขี้เกียจลงไปเอา มาเลยมาเลย โอ้โหกองทัพกองทัพค้างคาวกองทัพค้างคาว หมดยัง อ้าวมีด้วยว่ะ กัดแม่ง <laughs> กัดแม่งเลย มึงด้วยเกกา พวกแมงป่องมันหายไปไหนหมดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เออ เราต้องหันหน้าไปทางนี้เพราะมันจะกระโดดทางขวา โอ้ยมีเคโผล่มางี้ Artifact of the Caver อันแรกเราได้มาแล้วไป ถึงจุดหมายแล้ว ก็ถือว่ามืดแถมทำไมมันรู้สึกดูพื้นมันสวยๆมีต้นยงต้นหญ้า ถ้ำนี้นี่ต้องเตรียมยาไอ้นี่มา เยอะพอสมควรอ้าวอยู่ไหนวะ กดผิดกดผิดไอ้ยาไม่มี ไอ้ยา ยาฟื้นค่าสติ ต้องเอานี้มาเยอะๆเลยเพราะว่าถ้ำนี้มันมีงูอยู่สำหรับคนที่ไม่ลงหมอดหรือว่าไม่ได้ปรับคูณค่าอะไรก็ต้องเอายานี้มา ชื่อยา ยาส้ม ไม่รู้ชื่ออะไรนี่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  สติมูแลนต์ มันจะฟื้นค่าสลบได้แต่มัน มันช้าถ้าไม่ได้ลงหมอดแบบแรงๆ โอ้พื้นสวยมาก นี่นี่นี่ไปทางไหน เอานี่ทางอะไรวะ เอา นี่มันมีงูอยู่ มีแมงมุมด้วยอารานิโอ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีของ อัตราการเกิดมันก็จะ drop ลงหน่อยเพราะว่ามัน เพราะว่าเราเพราะว่าเราไปปรับอันนี้แล้ว ค่าการเกิดเหลือแค่หนึ่ง ถ้าคูณเยอะกว่านี้เออ ถ้าคูณเยอะกว่านี้จะเล่นยากมาก เราต้องไปทางไหนวะทางนี้หรือเปล่า มีกล่องอะไรด้วย เออเดี๋ยวถือโอกาสฟาร์มชิติมด้วยเลยแล้วกัน มีด้วงด้วยแฮะ ด้วงนี้ก็ผลิตน้ำมันได้เหมือนกันนะ ผลิตน้ำมันทั้งปุ๋ย อเนกประสงค์ อ๋อเราก็ต้อง ไม่ว่าไปทางไหนมันก็เหมือนกันนี่หว่า ก็มีสองทางเลยเนี่ย ทางนี้ก็เชื่อมต่อกับไอ้ตรงนี้อยู่ดีไอ้ตรงที่เราเจอเรโนไดเซอร์ของแคปโลซูกัส ใช่ปะวะ นี่ไง เราไปทางนี้แหละทางนี้น่าจะใกล้สุด อ่ะกูมากูมาถึงเกิดแล้วอ่ะ ไปกัน แม่น้ำนี่มีอะไร แม่น้ำมีปลาในป่ามีสัตว์ป่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นไดโนไดเซอร์ของตัวอะไรวะ ลิสปริงน้อยมหัศจรรย์ เราต้องข้ามนี้ไปละ โอ้ข้างล่างมันจะมีของ เฮ้ยอะไรเฮ้ยยังมีเคด้วยเหรอ รู้จักความหาทะเลอ่ะ หันหน้ามาสู้กูดิ อ้าวดันไวไปอีก อ้าว ขึ้นบกมาตายเลย โอ้ยมีอะไรใช่ปะ ตัวอะไร เฮ้ยตะขาบตะขาบ ไม่เห็นกูหรอกมั้ง ลงมาดู โอ้โถเอาอันนี้มาก็ได้ แต่นี้กูคงไม่เอาอะ แต่อย่างว่าของสีเขียวของสีเขียวมันจะไม่ค่อยมีเอาขี้ใส่อีก ของสีเขียวมันจะไม่ค่อยมีแบบของดีๆเท่าไหร่ แต่ว่าไปนี่กูมาถูกทางวะนี่ เอาแล้วไงกูกลับมาที่เดิมวะเนี่ยใช่วะ เอาไม่ใช่ดีกว่า แล้วก็ไปทางนี้ เข้าได้วะ โอเคเข้าได้อยู่ ปกติเข้าไม่ได้เนี่ยตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีไดโนไดเซอร์อยู่นี้ด้วยเป็นของไททันโนโบอา ใช่ปะวะ ช่างแล้วกัน ดูอยู่ไหน Artifact of the Hunter เรียบร้อย อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอ่อไปฟาร์มของแล้วก็ไป craft อาหารของไอไอเฮียเมื่อกี้ก่อนนะฮะ สำหรับ part นี้ก็ผ่านมาสองถ้ำนะฮะก็เหลืออีกเอ่อเก้าถ้ำที่เรายังไม่ได้ไปลงฮะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับ part หน้าเดี๋ยวเราจะไปจับเป็น centipede แล้วก็ไปลงถ้ำน้ำแข็งสองถ้ำเหมือนกันนะ โอเคฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับกด C ได้วะกด C คือนั่งที่ขวา กดไม่ได้โอเคไปละ